สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะยายน้อยมาสวัสดีทักทาย เพื่อนๆทุกคนทุกท่านทั่วโลกในวันที่สองซึ่งตรงกับวันเสาร์เดือนพฤศจิกายนนะคะยายน้อยมาทักทายเพื่อนๆทั่วโลกยายน้อยเอาความรักความคิดถึงความห่วงใยมาฝากเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะคะยายน้อยนะคะยายน้อยคนรักเกษตรค่ะ ขอนำบทความหรือว่าข้อความนี้ ซึ่งมันดลใจมันถูกใจยายน้อยมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่สำคัญแม้อยู่ไกลกันขนาดไหนก็มีความระลึกนึกถึงกันห่วงใยกัน ส่วนคนที่ไม่มีความสำคัญอยู่ใกล้กันขนาดไหนก็ไม่ใส่ใจกันค่ะยายน้อยนำความคิดถึงนำความห่วงใยมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ และเรื่องราวที่มาของบทความนี้ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นชุดที่ทำให้ยายน้อยมีความระลึกถึงคิดถึงตลอดเวลาค่ะ คือเสื้อของพี่สาวเนาะพี่สาวที่ตอนนี้เขาไปทำงานอยู่บนนู่นแล้วค่ะ แล้วชุดกระโปรงอ่าเดี๋ยวยายน้อยให้ดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ทั้งชุดนี้เป็นชุดของพี่สาวยายน้อยทั้งหมดเลยค่ะ ที่ยายน้อยบอกว่าคนไกลกันเนาะถ้าเป็นคนสำคัญ จะนานกี่วันกี่ปีก็เป็นคนสำคัญนะคะยายน้อยมีคำอวยพรมาฝากด้วยนะคะ